สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คุณคิดว่าต้องมีวงเงินเท่าไหร่ที่จะเหมาะกับไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่แบบคุณ แบบคุณ แบบคุณ จะดีกว่าไหมถ้ามีวงเงินที่เบิ้ลให้คุณถึง 2 เท่า สูงสุด 30 ล้านบาท
ได้ไงพี่ก้อย
จะได้ก็ต่อเมื่อจุ่มเป็นหลอดเลือดหัวใจตีบ กล้ามเนื้อหัวใจตายแบบเฉียบพลัน หลอดเลือดในสมองแตก หรือเป็นมะเร็งขั้นลุกลาม ไม่ต้องรอให้ป่วยก่อน
เชื่อพี่ก้อยเหอะทำประกันสุขภาพปลดล็อก ดับเบิล แคร์ เหมาจ่ายค่ารักษาตามจริงสูงสุด 15 ล้านบาท เมื่อตรวจเจอโรคร้ายแรง เบิ้ลวงเงินให้ 2 เท่าสูงสุด 30 ล้านบาท เอาไว้เป็นค่ารักษานะครับ เบี้ยเริ่มต้นแค่ 29,916 บาทเอง
ขอรายละเอียดนะพี่ก้อย
ก็มีอยู่ในเว็บไซต์คลิก